สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็น Honda Civic ตาโตนะคะ เครื่อง 1.6 เกียร์ออโต้นะคะ ขายเงินสดเท่านั้นนะคะ ราคาอยู่ที่ 49,000 บาท ดูรถได้ที่พัฒนาการมาตัดใหม่นะคะ กรุงเทพมหานคร ระบบไฟฟ้าทั้งคันเลยนะคะ เครื่องเบนซินค่ะ เบาะภายในสะอาดนะคะ Body เดิมๆบางๆนะคะ เครื่องเกียร์ดีนะคะ เครื่องดีเกียร์ออโต้ล้อสวยนะคะ เครื่องเสียงแน่นๆ ถ้าใครสนใจนะคะ สามารถทักไปได้นะคะ เบอร์โทรเราใส่ไว้ให้ที่ใต้คลิปเช่นเคย สวยๆนะคะ คอนโซลหน้าก็สวยๆนะคะ เบาะเดิมๆนะคะ เป็นเบาะกำมะหยี่เดิมๆ ถ้าใครสนใจนะคะ โทรไปนะคะ เบอร์โทรเจ้าของเราใส่ไว้ให้ใต้คลิปเช่นเคยนะคะ 49,000 บาทค่ะ Honda Civic ตาโตนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ